สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตามคำเรียกร้องเนาะครับเนาะ หลายท่านอีหลีครับผม อันนี้บ่ได้เว้าเล่นหรอกครับ หลายคนอีหลี ที่เพิ่นโทรมานะครับมา ปรึกษาแหน่แล้วก็ มาขอความรู้อันนั้นนี่แหน่นะครับเนาะแล้วก็มาซื้ออันนี้แหน่ นี่นะครับมื้อนี้ผมก็สิมาบอกนะครับเนาะ วิธีการถ้าสั่งนำผมไปแล้วนะครับเอาไปเฮ็ดจั่งใดเนาะ เป็นบ่วงดักเหยี่ยวนะครับนะดักนกรบกวนนะครับ ดักนกรบกวนนะครับ นี่ครับอุปกรณ์เฮานะครับเนาะก็สิมีอย่างแรก นี่ครับผมเป็น บ่วงนะครับเป็นเส้นบ่วงซื่อเส้นบ่วงแบบเปล่าๆนะครับเนาะผมจะขายอยู่สามสิบเส้นครับ ชุดละสามสิบเส้นนะครับเนาะ อืม แอดไลน์มาเลยครับผมเดี๋ยวผมพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ แล้วก็กรรไกรตัดเล็บครับเอามาไว้ตัดลวดนะครับเนาะ นี่ครับ ก็มีลวดดักหนู แล้วก็ตะปูนะครับเป็นตะปู น่าจะเป็นตะปูสี่ครับ บ่ซั่นก็ตะปูห้าเด้อป่านนี้ นะครับ เอาซ้ำนี่แหละ วิธีเฮ็ดนะครับเนาะ แล้วก็ครีมครับผมขาดบ่ได้คือครีมนะครับเนาะ นี่ครับ วิธีเฮ็ดก็ อย่างที่บอกไปนะครับอย่างที่บอกไปในตอนนั้นนะครับผมที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไว้แล้วนะครับเนาะ พันเข้าไปครับ พันเข้าไปจังซี่ ให้มันทบกันอยู่จังซี่ ก็เฮาเฮ็ดห่วงธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ครีมนี่ก็หมุน หมุนหมุน นี่ครับหมุนให้มันขาด แล้วก็เก็บขอบมันดีๆแล้วก็ดึงออกเลยครับนี่ เวลาดึงระวังนะครับมันสิฟงหนี นี่ครับก็จะได้เป็นห่วงจังซี่นะพี่น้อง ครับผมบ่ต้องไปหาจะซื้อสปริงลิงยากครับ เฮ็ดแบบนี้ แล้วที่นี่เวลาเราเข้าสาย ก็บ่ได้ยากจังไดครับเพราะว่าเฮ็ดมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ วิธีเข้าสายก็ สอดเข้าไปในนี่ก็มัดเลยครับมัดรอบเดียวก็พอ นะครับ บ่มีหลุดครับพี่น้องนี่ มัดแค่นี้ ให้มันอยู่ลักษณะนี้ครับผม นี่ครับ ผู้ใดนะครับเนาะท่านใดที่สั่งเป็น บ่วงเปล่าจังซี่ก็ได้นะครับเนาะ สั่งเป็นบ่วงเปล่าไป หรือว่าจะให้ผมเฮ็ดสำเร็จนะครับเนาะ เฮ็ดสำเร็จนะครับแบบนี้หรือพร้อมใส่กรงไปเลยนะครับพร้อมใส่ห่วงใส่กรงไปก็อีกราคาหนึ่งนะครับเนาะ ก็บ่แพงครับจับต้องได้ครับบ่ต้องไปเสียเวลาเฮ็ดให้ยากครับพี่น้องครับ คือซื้อไปทีเดียวก็คือดักได้เลยครับ รับประกันพร้อมครับ รับประกันความหมานเลย ถ้ามีหนูใส่ได้โตแน่นอนครับกับใส่หม่องมันถือ ส่วนมากนะครับเนาะส่วนมากที่เขาเจ้าซื้อไป ส่วนมากที่เขาเจ้าซื้อไปเขาเจ้าก็ซื้อไป พวกไอ้ ไปไปดักนกอยู่หน้าอยู่หน้าบ้านบ้านนกนางแอ่นน่ะนะครับเขาเจ้าเลี้ยงนกนางแอ่นเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงนกนางแอ่นกินรังอะนะครับ ส่วนมากเขาเจ้าก็สิ ซื้อไปดักนำแนวนั้นล่ะครับผมมันมารบกวนนกเขาเจ้าก็บอกเพิ่นไปอยู่ดอกครับว่าอย่าไปฆ่ามันเนาะครับเนาะ ได้มาแล้วก็คือ เฮ็ดให้มันหลาบก็คือ ผมได้ยินคำเอ้ผมได้ยินอยู่ในคนในกลุ่มเขาเจ้าว่าดึงขนปีกมัน <laughs> ดึงขนปีกมันนะครับ ดึงขนปีกมันปลายปลายปีกมันนะครับจักสองเส้นนี่ ส่ำนั้นมันก็สิหลาบแล้วครับมันก็สิบ่กลับมาครับนกพวกนี้ มันกลับมามันก็บ่กล้าลงนะครับ นี่ครับผมถ้าเฮ็ดแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เฮ็ดแล้วสิเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมก็สิเข้ากรงให้เบิ่งนะครับเนาะเข้าใส่กรงให้เบิ่งเลย เฮ็ดแบบสำเร็จให้เบิ่งเลยครับผม นี่ แล้วก็ตัวนี้ซุบใส่ซะก่อนครับ ตัวนี้ดีครับผมผมเฮ็ดแบบว่า ให้เฮ็ดให้มันยาวๆนะครับออกแบบมาใหม่ให้มันยาวครับ แต่กี้ผมเฮ็ดสั้นเนาะ เฮ็ดสั้นๆมันก็จะมัดยากแหน่ เวลาลูกค้าซื้อไปใส่เอง ผมก็เลยเฮ็ดยาวๆให้นะครับเนาะเผื่อไว้ อันแรกนะครับใส่แบบนี้ สอดเข้ามาจั่งซี้ เฮามัดลักษณะใดก็ได้ครับขอแต่ว่าให้มันตั้งนะครับ มันตั้งโอกาสติดก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นี่ ให้มันตั้งอยู่ลักษณะจั่งซี้นะครับบ่วงบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ครับ เฮ็ดจักส่ำหนึ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวผมเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ นี่ครับผมเฮ็ดบ่วงจักส่ำนี่ครับพี่น้องครับ นี่ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ครับ ที่สำคัญก็คือเฮ็ดยากก็คือให้มันตั้งนี่นะครับ นี่เฮาก็เบี่ยงเบิ่งนะครับเนาะเบี่ยงเบิ่ง เบี่ยงไป เบี่ยงไปตัวถ้ามันตั้งก็โอเคนะครับ ดึงเสือกตัวนี้เบิ่งนี่เวลามัดแน่นแล้วก็ดึงเบิ่งทางใดมันสิตั้งนะครับ ยังนอนอยู่บ่ได้แนวนี้บ่ได้ ดึงเรื่อยๆครับดึงลงดึงขึ้นนี่คือมันอยู่ลักษณะนี้มันตั้งแล้วพี่น้อง แม้มันตั้งหันไปทางไหนก็ช่างมันครับขอแต่มันตั้งนะครับนะ ขอแค่มันตั้งอยู่จั่งซี้นะครับ อืม อยู่ทางใดก็ช่างมันครับ เขาก็ผูกเลยครับบาดสมมุติว่าได้ตำแหน่งเนาะเอาตำแหน่งนี้ เขาก็มาผูกใส่เลยครับผูกใส่กับหม้องใดก็ได้ครับ เอาส่วนอีกส่วนหนึ่งมาผูกนะครับ เพื่อจะให้มันตั้งขึ้น คือว่าตั้งใน นี่ก็ถือว่าให้มันตั้งจั่งซี้บ่ให้ถือว่ามันนอนจั่งซี้นะครับบ่ให้มันนอนลงจั่งซี้นะครับบ่ให้มันแมบลงจั่งซี้ให้มันตั้งขึ้น ตั้งขึ้นลักษณะ สี่สิบห้าองศาก็ได้ครับได้เบิดพี่น้อง นี่ครับเฮาล็อกเลย ได้แล้วครับอันหนึ่ง ได้แล้วอันหนึ่งครับผม กรรไกรตัดเลย ซ้ำนี่ก็ได้บ่วงหนึ่งแล้วครับ กรงหนึ่งนี่ผมจะเฮ็ดใส่อยู่ ถ้านี่สามนี่ก็สามสามเฮ็ดสิบสองอันนะครับอันกรงหนึ่งนี่เฮ็ดใส่สิบสองอัน กรงนี่ก็ใหญ่เด้อพี่น้อง ใส่หนูบ่มีออกครับ อืม การเลย นี่แหละครับผมท่านใดที่สนใจนะครับเนาะ อยากได้กับดักไปดักพวกนกรบกวนนะครับเนาะ อืมแต่ว่าก็บ่แนะนำให้ฆ่ามันเด้อครับเด้อพี่น้องให้ดึงขนปีกคือผมว่าล่ะ นี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์มาครับเดี๋ยวผมสิถิ่ม ไอ ดี ไลน์ไว้ให้เด้อ นะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมหลังไมค์ให้ครับ ราคาซ้ำกันเบิดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ตัวนี้เขาก็ใส่กลางนะครับใส่ระหว่างกลางสิเอออันนึงเดี๋ยวสิบอกนะครับ ใส่กลางปึ๊บจังซี่ แต่ว่าตัวขอบนี่พยายามให้มันตั้งนะครับดีที่สุด ตั้งจังซี่ตั้งจังซี่นะครับเนาะ สามอัน แล้วตัวนี้ลางเทื่อเขาก็ใส่สองก็ได้สอง ตัวนี้ก็สองตัวนี้จังว่าสามอีกก็ได้นะครับสลับกันสองสามสองสาม แล้วแต่ความกว้างของกรงนะครับมันบ่ตายตัวดอกอันนี้ พูดถึงว่าใส่สี่ห้าอันมันก็ถือได้ครับถ้ามันลง นี่ครับ บางคนเพิ่นก็โทรมาจากกรุงเทพกรุงไทยพุ่นล่ะผมก็ ช่วงหั้นก็ยากงานนะครับเนาะเป็น เฮ็ดงานประจำมันก็เลยยากบ่ได้เฮ็ดนี่ให้เพิ่นจักเทื่อเพิ่นก็โทรมาหลายคัก ไผก็ได้ ขอโทษขออภัยพี่น้องคือกันล่ะครับผม บ่มีเวลาครับ เวลามันน้อยนะครับเนาะ นี่ครับ กินของในพี่ก็ได้ครับผม นี่มันจังตั้งเนาะ นี่เนาะ นี่ครับตั้งลักษณะนี้นะครับเนาะ นี่ เวลาเขาส่งเวลาผมส่งไปผมใส่ในลัง มันก็สิแมบยุงซี่ล่ะ <laughs> มันก็สิเมียบกันยุงซี่ทับเตียงกันยุงซี่ล่ะพอไปห้อยมันก็ขึ้นสภาพเก่าคือเก่าครับ นี่ครับก็สิเฮ็ดตามเพิ่นสั่งเนาะครับเนาะเฮ็ดตามเพิ่นสั่งซะก่อน มื้อนี้เพิ่นก็สั่งมา สามมื้อนี้เขาจะเห็นสามครับมื้อนี้ ก็สิเฮ็ดสามอันซะก่อน นี่ครับผมก็สิเฮ็ดเบิดนี่ล่ะแหมเฮ็ดเบิดนี่โลด เพื่อเพิ่นสั่งไว้ก็ยังสิบ่ได้ท่านะครับเนาะ สำหรับเพิ่นผู้ที่เพิ่นท่าก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม นั่นแหละครับตามว่าแหละครับผมเฮ็ดคือผมว่านี่แหละเอา ง่ายๆนะครับเนาะ ฝากพี่น้องไว้นำครับผม กับดักนกรบกวนนะครับเนาะ นี่ สามสิบเซนนะครับชุดหนึ่ง ไอ ดีไลน์ยุงล่างครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมเห็นมันแล้ว แล้วก็ไปส่งเขาเจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมได้หนูผมจะไปดักให้เบิ่งเลยดักให้เบิ่งเลยครับนี่ละเอาซุ้มนี่ละไปดัก เทศให้พร้อมนะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ฝากไว้นำด้วยครับนี่ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ